Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República
เอาดิ
ลงวิดีโอหรือกล้อง
พูดก่อนดิพูดก่อนดิ ไปไหนไปไหน
ไปไหนเนี่ยพี่ก็ไปไหน
ไปไหน
เราถ่ายคลิปแบบธรรมชาติ
Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón
เอาแล้ว
a la República.
อันนี้ที่ไหนเนี่ยอาจารย์
ตอนนี้อยู่ที่หนานมดแดงครับล่องแก่งหนานมดแดง หนานแปลว่า อะไรครับ แก่ง
อ๋อแบบอ๋อถึงว่าเป็นหนานหมดเลย
ใช่ครับ
เอาแล้วครับ สมาชิก บ้านอะเคเดมี่13ชีวิต นี่น้องกำลังเตรียม เรืออยู่
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata.
อาจารย์เอาแล้ว มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
จากประสบการณ์นะครับ กับแก่งที่เคยล่องมานะครับ ทั้งหมด นั่งไงนี่ 20 กว่าแก่งทั่วประเทศนะครับ
ทางนู้น หันหน้าไปนู้นพี่กลางใช่ โค้งแรกทำเป็นตัวอย่างก่อนนะเจ๊นะโค้งแรกอ่ะ
กูดู กูไม่มั่นใจเลยอย่างนี้
ใจเย็นๆ พี่ป๋อมเนี่ย
พี่ตีไปไหนอ่ะพี่ป๋อมซิงเกิลอยู่แล้วพี่ป๋อมไม่ได้อยู่แล้ว
พี่ป๋อมก็ไปคนเดียว เฮ้ยเอาละ ไอ้ตุ้ยไปใครอ่ะ เอาไปพี่
ไปพี่ป๋อมด้วยคนหนึ่งนะ
ป๋อมแกชอบไปคนเดียว พี่ป๋อมแกคนเดียวอยู่แล้ว มิดโค้งแรกจัดให้น้องมันได้รู้จักน้ำ
โอเคเลยนะนั่งหน้าดิ
เอาขึ้นเลย เอาข้างหน้าคัดท้ายให้ดีนะทางนั้นนะอ๋อแต่พี่คนถ่ายพี่ต้องนั่งหน้านี่หว่า เอาพร้อมแล้วนะเอาใครไปก่อนแล้วเฮ้ย เอาเจ๊บอกไปก่อนทำไมมาอยู่นี้เนี่ย เฮ้ยพี่คะ อาเดมา เดี๋ยวมีอะไรจะเลี้ยวอยู่เนี่ย โอ้โห แข่งนี้น้ำแรงแล้วค่อนข้างชันมาแล้วมิดมาแล้วไปขวาไว้ขวาไว้สวย เจ๊โบกมือให้กล้อง หน่อยโบกมือให้กล้องหน่อย เร็ว ไปครับไปต่อไปแล้วครับอาจารย์โอ ตามอาจารย์โอไปครับ เอาไปดิ ไม่ไปพี่จะไปแล้วนะ ไป ไปไป โอ้ไม่ได้
พิเศษแล้วก็ไอ้แห้งจาม
โอ้
ตอนมานะ
มาถึงก่อนเขาว่างั้นเถอะเลยได้กินก๋วยเตี๋ยวไปเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็เก็บร้านไปแล้วเนี่ย
โอ้โหเก็บร้านไปแล้วด้วยเอาดูสมาชิกกำลังมาครับ
ดูนั่น
อันนี้ก็มีพายทั้งเดินหน้าและถอยหลังด้วย พายวนก็มี
เฮ้ย
ผู้พัน ผู้พัน โอ้โห ไปเอาทหารบกมาเล่นน้ำ โอ้ยเร็วเลยนะอาจารย์
เดี๋ยวดิต่อแพ้กันก่อน
ต่อแพ้ก่อนต่อแพ้ก่อน
จับเรือไปนะที่นะ
นั่งเฉยๆดิหัวโด่ง
พี่นายทำอะไร ไม่เหมือนคนอื่นเขาอะ โอ้อาจารย์พ่อบอกเล่นน้ำรอสบายใจกินก๋วยเตี๋ยวไป2 ชามแล้ว ก็เนี่ยเมื่อกี้ก็เหมือนกันขนาดจอดเฉยๆตูยังจมลงจมลง เราผ่านมา3 กิโลครับตอนนี้ ทุกคนก็ดูเหมือนยัง ฟิตกันน่าดู ถามหาน้ำหาของกินกันแล้ว ไม้พาย
Yankee Doodle went to town riding on a pony. Stuck a feather in his hat and called it macaroni. Yankee Doodle, keep it up. Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. La, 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 la casa del merengue. La, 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 la. Y la casa de la bachata. ¡Hey! Música, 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 te traigo música, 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 música de la República. Ajá.
เอานี่มันพอกดปุ๊บมันก็จะถ่ายเลยใช่ไหม
พลาดได้ไงวะ
จานโอไงเนี่ย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วรอ
นี่ตั๋วมีเหลืออยู่นี่
ตัวเหลือตัวเหลือ
ก็ขาสั้นก่อน
เอาแล้ว
มันต้องมีอาจารย์โออยู่ด้วยดิ
ไม่ได้กลับแล้วเว้ย
ลงไปแล้วออกนะ
เราต้องตะโกนมาเฮ้ยมาแล้วมาแล้วลบลบลบ
ระยะทาง111 กิโลเมตร
เฮ้ย111 กิโลเลย
เราจะมาดูครับวันนี้
เรียกอะไร
วันนี้ก็จะเล่นท่าอะไรครับเล่นท่าอะไรฮะ
ตัวนี้สมอลซอฟ เกียวลังกาคู่ ลาวดอฟขอบรอบครึ่ง ช่วงลง
นี่ครับ
จะเป็นลังกาไขว้
ครับ พี่ออสนะครับพี่ออสนี่เสื้อเขียว นี่พี่ต้องเสื้อสีเทาครับ
ป้อจะเป็นคนแรกนะครับ เตรียมตัว
เอาไปเอาข้างหน้าไปอย่างเดียวนะ
ไป ดีนะครับ เอาดิ
เอาเลยไปแล้วทีแม่
เฮ้ยมันไม่ ไป ไปแล้ว ระยะทาง 111 เมตรนะครับอะไรครับ โอ้โห
นะป้อจะไปแล้ว นี่นะครับ แล้วก็ไปไงครับเฮ้ยมันไหวขึ้นว่ะ โอ้ยเฮียไหวแล้วโอ้ย เอ้า เอ้ย ค่อยๆนะครับ เอื่อยหน่อยๆ มาแล้ว ไอ้ป้อมาแล้ว มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้ววู้
เล่นเสร็จแล้วก็ต้องอาบน้ำ <laughs> สระผมให้เรียบร้อย แต่ตอนนี้ผมเข้าตาตากล้องเลยตอนนี้